สวัสดีครับ มื้อนี้มีเวลาหน่อยหนึ่งก่อนไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ สิมาตีเหยื่อสดเนาะ หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปมาดนเนาะ นี่ครับ เหยื่อที่ใส่คือเหยื่อเขียดเนาะ เขียดสด เขียดอีโม่เนาะ เบ็ดกาดเนาะ สายหน้าเป็นของวีเบสเนาะ 30 ปอนด์ครับ สายพีก็เป็นสายของญี่ปุ่นเนาะ ผมประมูลมาเนาะ มือสองมานี่ครับ สายพี สายพี P2 ครับ นี่ครับ ของญี่ปุ่นเลยได้ แต่ว่ามันเก่าเนาะ คันเป็นคันของ AMS ครับ รอกเป็นซิโมโนตัวโปรดเนาะ ตัวเก่าเนาะ มือสองญี่ปุ่น ลองตีเบิ่ง หมายก็เป็นหมายของโคกหนองนาเนาะ คุณตาสิงห์ของน้องสาวเนาะ นี่ครับ ลองตีเบิ่งเนาะ ส่งเหยื่อนะครับ การตีส่งเหยื่อไปถึงพื้นนะครับ เพราะหมายนี่ปลาเขี้ยวคือกันนะครับ เขี้ยวคักคือกัน ตีผ่านน้ำขึ้นไป ลากลงเนาะครับเนาะ กระดึบกระดึบ ค่อยลากมา สร้างแอคชั่นครับ คันเวทอาจสิอ่อนแน่เนาะ จริงๆ แล้วพวกเหยื่อสดควรใส่อันนี้นะครับ ใส่สายพีสัก P1 ก็ได้ ตีหมายแบบนี้เนาะ P1 เวทก็แข็งๆ แน่ครับ คันก็สัก 7 ฟุตเนาะครับเนาะ ตัวนี้คัน 6 ฟุต 7 ฟุตสิเฮ็ดให้เฮาส่งเหยื่อได้ไกลเนาะ ค่อยๆ ลากมา ติดตามผลงานด้วยครับ สิหมานบ่ อุ้ย การใส่รอกเบ็ดระวังหลังนะครับ มันสิเกี่ยวหลังครับ เกี่ยวมันสิฟูครับ ลองเบิ่งสิเอาบ่ครับ ลากซ่าๆ มาครับ คือสิพอ เวลามีจำกัดเนาะครับ เดี๋ยวลองตีหาไปเรื่อยๆ เนาะ ราคามันกัดเนาะ ลองมุมนี้เบิ่ง นี่ก็เกือบ 8 โมงแล้วครับ สะพานนี้กับอันนี้ผมเฮ็ดไว้เนาะ สะพานกับไอ้นี่ครับ ระเบียงน้ำ เฮ็ดไว้ปีที่แล้ว ค่อยลากมา หมายนี่ปลาค่อนข้างเขียวเด้อครับ ปลาเขียวเราต้องเงียบๆ ค่อยๆ ตีเงียบๆ เนาะ ฟองๆ ครับ ทุกคนเห็นฟองๆ บ่ บ่แม่นตะพาบน้ำครับ อุ้ย ตะพาบน้ำ อุ้ย ขึ้นหัว เดี๋ยวๆ ตะพาบน้ำมันสิกินบ่ ตะพาบน้ำแอบเข้ามาอยู่ในนี้ครับ เมื่อกี้มันขึ้นเห็นในหัวครับ เดี๋ยวผมสิลองตีมันสิกินบ่ มันเคยขึ้นแต่มันบ่เคยกินหรอกครับ เดี๋ยว ปึ๊บ ค่อยลากมาเนาะ เอาบ่ ราคาตะพาบน้ำกินเนาะ ขึ้นมาโตใหญ่เลยหนึ่ง ตะพาบน้ำครับ คงแอบกินปลาอยู่แถวนี้แหละครับ อยู่ในนี้ครับ มันอาจสิมาเข้าตอนน้ำท่วมก็ได้ครับ บ่ต่ำกว่า 5 โลเด้อครับ เอาละครับ เอาเลยครับ เอากลางน้ำเลยครับ ไปแล้ว เอาแล้ว ส่งหน่อยหนึ่งเลยครับ ส่งหน่อยหนึ่ง ส่งหน่อยหนึ่ง ปกติมันสิกินฝั่ง ตัวนี้กินกลางน้ำเลยครับ เดี๋ยวผมสิวัดเด้อครับ เรียบร้อยครับ บิ๊กไซส์ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ บิ๊กไซส์ครับ โอ้ ตัวใหญ่แฮงครับ หมานอยู่ครับ ตัวใหญ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่แฮงครับ ใส่โลครับ แต่ โอ้ เดี๋ยวเอิ้นน้องสาวตาก่อน เขียนได้ใส่โลแต่ ได้ใส่โล โอ้โห ครับ ใหญ่กว่าเก่าอีกครับ เอิ้นน้องสาวมาถ่าย มาเอา มาถ่ายอันนี้ก่อนครับ ให้น้องสาวถ่ายเนาะครับ เฮ็ดโคกหนองนาเนาะ นี่ผลงานของการเฮ็ดหนองนา โคกหนองนานะครับ มีปลา มีหยังอีก อยากกินตอนใดก็ตกตอนนั้นนะครับเนาะ ใหญ่กว่าเก่าอีกครับ ได้บิ๊กกว่าเก่าอีกครับ มื้อที่แล้วนั้น ว่าได้ตัวใหญ่ ตัวนี้ใหญ่กว่าอีกครับ เมื่อกี้ฉันเห็นตะพาบน้ำว่าอยู่ที่ตะพาบน้ำกินที่ตัวใหญ่ลอยมาเบิ่ง โอ้โห ครับ หมานคือครับ เขียดซิ่งครับ ไอ้ตัวใหญ่กว่าเก่าอีกครับ ตัวใหญ่กว่าที่ตัว โอ้โหครับ บิ๊กไซส์ครับ นี่ครับ หมานคือเขาครับ นึกว่าสิบ่กินครับ นึกว่าสิบ่มี อันนี้ครับ นึกว่าสิบ่มีปลาใหญ่ปานนี้อยู่นี่ครับ นี่ครับ ใส่โลเลยครับ แค่ถือกล้องให้ฉันนะ ครับ ก่อนไปทำงานนะครับ หมานคือเขาครับ ระวังด้วยครับ มื้อนั้นมือเป็นแผลยังบ่ทันเซาอยู่ครับ แขวมันคมแฮงครับ ปลาตัวใหญ่ อุ๊ย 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 ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกครับ นี่ครับ มานี่แล้วครับ
ว้าว ว้าว ว้าว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวสิเตรียมตัวไปทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ